ก่อนอื่นผมนั่งดูอภิปรายไม่ไว้วางใจมาจนถึงตอนที่คุณไหมศิริกัญญาตันสกุลพูด
คนที่ปัญหา เรา นี้
แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณไหมนะ
ได้สั่งการ
เพราะว่าผมเคยเห็นคุณไหมมาเป็นแขกรับเชิญในรายการโทรทัศน์หลาย
เกษตรกร เชื่อ
ๆ รายการ ไม่ว่าจะเป็นสมัยที่มี
ไม่สามารถ
Voice TV สมัยที่คุณไหมไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ต่างๆนานาเนี่ยคุณไหมมีบุคลิกที่มีเสน่ห์นะฮะแล้วก็น่าชื่นชม
ได้แต่สั่งว่า บอก
แล้วก็สามารถทำงานวิจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ว่าไม่รู้ทำไมเวลาผมเตรียมที่จะฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยพอคุณไหมลุกขึ้นยืนพูดเนี่ยผมจะไม่ค่อยเลือกที่จะดูมันเป็นช่วงที่ผมเลือกที่จะเบรกแล้วก็ไม่ชม
หรือว่าเวลาที่ราคา ก็ รัฐมนตรี ทำงานกัน
ไม่รู้ทำไม จริง ๆ แล้วคุณไหมมีเนื้อหาแล้วก็มี passion ใน delivery ผมก็ถามตัวเองเหมือนกันเพราะว่าผมเป็นคนซื่อตรงในความรู้สึกของตนเองว่ามันมีวิธีการในการอภิปรายอะไรของคุณไหม
ของตัวเอง
ซึ่งทำให้ผมเนี่ย
แต่หลังจาก
ไม่ค่อยเลือกที่จะชมในขณะที่บางทีพอรังสิมันต์โรมหรือวิโรจน์ลักขณาอดิศรเริ่มพูดเนี่ยผมจะเปลี่ยนช่องไม่ได้นะฮะแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเพราะประเด็นเรื่องของ
ประชาชน ตอบว่า เรื่องปัญหาค่าครองชีพสูง การจับจ่ายใช้สอย เป็นเรื่องแรก
การเป็นสุภาพสตรีเลยเพราะว่าผมมีความสุขกับการดูนักการเมืองผู้หญิงซึ่งพูดเก่งๆ
ที่พวกเขากังวล ในปัญหา ของรัฐบาล
ดูดีๆ แล้วก็มีข้อมูลเพียบพร้อมอภิปรายนะฮะผม enjoy สิ่งนี้อยู่แล้ว
ค่าครองชีพ คน ทั่วหน้า
ผมไม่รู้ทำไมแต่ผมคิดว่าข้อสรุปของผมก็คือว่าสิ่งที่คุณไหมพูดอะถึงแม้ว่าเนื้อหาที่คุณไหมพูดทั้งหมดถูก
ได้ ภาพยากจะกระทบเยอะกว่า บอกว่า เงินเฟ้อต่ำขนาดนี้เอาอะไรมาพูด
ผมคิดว่ามี 2 จุดที่ทำให้ผม
ชาติ ตามเงินเฟ้อค่ะท่านประธาน
ไม่ดูต่อ ผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าหนึ่งผมคาดเดาได้ล่วงหน้าว่าคุณไหมจะพูดอะไร
มันแพง เขา มันแพง
แล้วก็ตั้งแต่แรกจนจบเนี่ย
มันก็คือค่าครองชีพเขาที่มันสูง
ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า element of surprise
ราคา
คำว่า element of surprise เนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งสำคัญนะฮะมันเป็นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ฟังคนซึ่งสร้าง
เช่นราคาน้ำมัน นะคะที่
element of surprise ได้ดีในการสร้างเรื่องในการ build เรื่อง คือวิธีการเล่าเรื่องของธีรชัยพันธุมาศเมื่อคืนนี้ ทั้งที่เรื่อง Thames Valley เนี่ยทั้งหมดอ่ะมันคือเรื่องของการกล่าวหาว่าที่ดินมาจากพื้นที่ซึ่งไม่ควรจะมีการออกโฉนดให้ทำแบบนี้ แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องของคุณธีรชัยอ่ะแกบิวให้การให้ข้อมูลเนี่ยมันมีความน่าตื่นเต้น คุณศิริกัญญาเนี่ยจะมี delivery ซึ่งบางทีปล่อยหมัด ปล่อยแจ๊บปล่อยมุก แล้วก็มีแขวะ แล้วก็มีอะไรแต่ว่ามันไม่ได้เป็น steady delivery แล้วก็มีปมปิดท้ายที่เป็นการบิวอารมณ์คนฟังมา เหมือนกับธีรชัยพันธุมาศ ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลว่ามัน predictable แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นไปได้ว่าคุณไหมชอบเหน็บ แต่ไม่เป็นไร โดยเนื้อหาสาระสิ่งที่ศิริกัญญาตันสกุลพูดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นตรงกับที่เขาพูดนะฮะ รวมทั้งประเด็นที่วิจารณ์การแจกเงินว่ามันไม่ได้สร้างพายุหมุน มันไม่ได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเท่าที่มีการคาดคิดกันโดยฝั่งรัฐบาลนะครับ เอาจริงแล้วขุนพลในการอภิปรายของฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะก็คือสสสุภาพสตรีที่ฝีปากกล้าและมีเนื้อหาแล้วก็ลุคดีของฝ่ายค้านเนี่ยแหละนะฮะโดยที่แต่ละคนจะมีความไม่เหมือนกันนะฮะเทียบสองคนซึ่งตรงกันข้ามนะฮะแต่ว่าก็มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับหนึ่งขึ้นมาทั้งคู่นะฮะคุณรักชนกศรีนอก คุณรักชนกศรีนอกเนี่ยมีความแรง
ชีพเนี่ย
มีลุคที่สดใส
เข้าถึง นายก
แล้วก็มีความโดดเด่นในการเปล่งพลังเสียง
ที่เขามีการเกณฑ์เทคโนโลยี
คือเสียงคุณรักชนกเนี่ยมีพลัง แล้วก็ ลีลาในการออกสีหน้าบนใบหน้าเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติ คราวนี้เอาคำติติงไหมผมนั่งดูทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกจนจบ แต่ว่าคุณรักชนกเนี่ย delivery ในการพูดประเด็นเนี่ยจะพูดใน speed ที่เร็วกว่าที่คนทั่วไปสามารถทำความเข้าใจได้และซึมซับ แปลความว่าคนส่วนใหญ่ที่ฟังคุณรักชนกศรีนอกพูดเนี่ยจะสามารถจับประเด็นที่คุณรักชนกแตะแล้วก็อธิบายได้เพียงแค่ประมาณ60%คือคุณรักชนกเนี่ยเอาง่ายๆใช้ภาษาชาวบ้านอธิบายในแบบที่ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจคุณรักชนกเนี่ยความแรงเนี่ยดี แต่ speed อะเมื่อเร็วไปเนี่ยความแรงนั้นเนี่ยมันไม่มี effectiveness เคยดูมวยปล้ำของ All Elite Wrestling ไหมฮะ All Elite Wrestling เนี่ยเป็น wrestling promotion ของโทนี่คาน AEW แล้วนักมวยปล้ำเนี่ยที่ออกมาเนี่ยยกตัวอย่างทาเคชิตะโคนุสเกะกับเคนนี่โอเมกาทั้งคู่เนี่ยมีลีลาและมีท่าทางและมีความสามารถในแบบที่สุดยอดหลากหลายมาก แต่ว่าปัญหาก็คือว่า move ของทาเคชิตะโคนุสเกะและเคนนี่โอเมกาเนี่ย move ของเขาอ่ะมันมีเยอะมาก จนไม่ว่าเขาจะกระโดดตีลังกาท่าไหนลงมาเนี่ยมันสร้างความตื่นตาตื่นใจหมดเลยตลอดเวลาจนในที่สุดเนี่ยทั้งทาเคชิตะโคนุสกาและเคนนี่โอเมกาเนี่ยเวลาออกมาแล้วมีแมตช์คนดูดูแล้วดูตามไม่ทันอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันกระโดดโลดเต้นไปมาแบบเร็วมากพอกระโดดโลดเต้นไปมาอย่างเร็วมากเนี่ยปรากฏว่าแทนที่จะออกท่าไม้ตายสักทีหนึ่งหรือ 2 ทีแล้วทำให้มันเป็นท่าไม้ตายที่มีประสิทธิภาพเนี่ยกลายเป็นว่าพอใช้ท่าไม้ตายตลอดเวลา มันมีท่าไม้ตายเยอะแยะและบ่อยมากจนในที่สุด สิ่งที่โอเมก้าและโคโนสกาทำให้เกิดก็คือทำให้แต่ละช็อตซึ่งยิงออกมาเนี่ยมันทำให้ไม่มีประสิทธิผลในการทำให้คนมีความรู้สึกว่านั่นคือท่าไม้ตายที่สุดยอด พูดง่ายก็คือว่าการอภิปรายของคุณรักชนกศรีนอกเนี่ยถ้าค่อยๆแบบที่ให้เนื้อหาอย่างสงบนิ่งไปสักพัก และเสร็จแล้วเก็บไอ้ช่วงซึ่งจะแรงๆแล้วก็ช่วงที่จะแขวะหรือช่วงที่จะซัดเต็มหรือด่าทอเนี่ยช่วงที่เหน็บเจ็บๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วการเหน็บเจ็บๆให้คนซึ่งฟังการอภิปรายโมโห และมีความรู้สึกอยากจะโต้เถียงเนี่ยมันต้องมี แต่มันต้องเก็บไว้ใช้ในเวลาที่คุณบิวเรื่องเรียบร้อยแล้ว แต่ช่วงซึ่งบิวเรื่องเนี่ยมันต้องบิวเรื่องอย่าง สงบเสงี่ยมแบบที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่ถ้าเกิดออกมาแล้วเล่นโลดโผนโดยทันที แล้วก็กระโดดเข้าสู่ประเด็นในแบบที่ขึ้นเกียร์ 5 โดยทันทีเลยเนี่ยมันจะทำให้เวลาคุณรักชนกจะด่าหรือจะแขวะมันเลยไม่มีผลไงบุคลิกหน้าตาสดใสและเนื้อหาคอนเทนต์ดี เนื้อหาคอนเทนต์ดี แต่คุณรักชนกพูดเร็วกว่าผมอีกอะซึ่งถ้าพูดเร็วกว่าผมเนี่ยมันคือเร็วเกินไปสำหรับทั้งจัดรายการสำหรับทั้งในสภามีใครซึ่งตรงกันข้ามกับคุณรักชนก ตรงกันข้ามกับคุณรักชนกเนี่ยเป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งก็มีคนชมเมื่อวานนี้ ซึ่งก็สมควรชมเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยไม่เลวทีเดียว และนั่นก็คือสสของพรรคพลังประชารัฐ แต่ว่าในขณะที่คนอื่นชมผมจะติติง เพราะว่าผมเป็นคนซึ่งบอกเลยว่าถ้าคุณพูดโดยที่คุณไม่ใส่อารมณ์เลยเนี่ยถ้าคุณเป็นตรงกันข้ามกับคุณรักชนกเนี่ยคุณก็ต้องแก้ไข อีกคนหนึ่งที่ผมจะพูดถึงคือคนซึ่งเปิดประเด็นถามนายกรัฐมนตรีเรื่องของการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่เนี่ย
โดยดิฉัน
นั่นก็คือสสพิมพรพรพฤทธิพันธ์พิมพรพรพฤทธิพันธ์เนี่ยนะฮะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคพลังประชารัฐที่เปิดประเด็นสอดคล้องกับ
จะทำหน้าที่อภิปราย ฟังในฐานะฝ่ายค้านอย่างมืออาชีพ ตรงไปตรงมา โดยไม่ได้มีอคติต่อตัวท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล
วิโรจน์ ลักขณาอดิศร เกี่ยวกับเรื่องการกู้ยืมเงินของนายกรัฐมนตรีจากสมาชิกครอบครัวหรือไม่ใช่เงินเป็นการกู้ยืมหุ้นที่มีมูลค่าทั้งหมดออกมาประมาณ
ค่ะ เพราะฉะนั้น หากท่านนายกรัฐมนตรี จะได้ใช้ประโยชน์เหล่านี้ในการตอบข้ออภิปราย
4,000 กว่าล้านบาทตามข้อตกลงซึ่งทำในข้อตกลงทั้งหมด
ข้อซักถามในทุกประเด็นของท่านนายก
9 paper
เพื่อความกระจ่าง ชัดเจน
promissory notes ด้วยกันอย่างเงี้ยนะฮะที่ผมจะ critique ต่อจากคุณรักชนกซึ่งตรงกันข้ามกับรักชนกสีนอกเลยเนี่ยคุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์ปัญหาของเธอคือเรียบร้อยเกินไป
และคลายข้อสงสัยให้แก่สาธารณะ ให้เข้าใจได้ถ่องแท้ ดิฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลด้วยซ้ำไป
คุณไม่สามารถพูดโดยที่เป็นผ้าพับไว้โดยที่ไม่ใส่อารมณ์เลย
ที่จะสามารถขจัดข้อกังวลและอุปสรรคต่างๆ และจะดำเนินการ
คือถ้าคุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์มาสมัครเป็นผู้ประกาศข่าวในสถานีของผมเนี่ยก็คือผมจะส่งไปอ่านข่าวตอนเที่ยงแล้วก็อ่านตามสคริปต์เฉยๆ
พัฒนาการประเทศต่อไปได้อย่างราบ และมั่นคงเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ให้รับผิดชอบอภิปรายใน
คราวนี้ผมบอกนะฮะว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประกาศซึ่งอ่านตามสคริปต์ไม่ได้เลยอย่างผมแล้วเสร็จแล้วต้องพูดออกนอกเรื่องตลอดเวลาแล้วก็สามารถเป็นนักด่ามืออาชีพได้ด้วยโดยที่ใส่อารมณ์ได้แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ได้โดยที่ไม่ได้ชอบเอาตามเนื้อผ้าแต่ใส่สีสันได้เยอะแยะมากมายรวมทั้งทำให้มีความรู้สึกโกรธโมโหเคืองดีใจเสียใจร้องไห้ถ้าคุณเป็นอย่างผมเนี่ยให้ไปอ่านข่าวภาคเที่ยงก็อ่านไม่ได้ พูดง่ายๆถ้าคุณให้คุณรัชนกศรีนอกไปพูดแบบเงียบๆสงบอย่างคุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์มันก็ทำไม่ได้แต่ให้คุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์ใส่อารมณ์อย่างเต็มที่ในแบบที่มี passion ในระดับที่คุณรักชนกพูดก็คงจะทำไม่ได้แต่ผมคิดว่าสิ่งที่คุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์เนี่ยต้องปรับคือเนื้อหาคุณดีแต่ถ้าคุณพูดอย่างนั้นแล้วคุณจัดรายการอยู่เนี่ยนะฮะไม่มียอดวิวฮะ ก็คือพูดง่ายๆพิมพรพรพฤทธิพันธ์ต้องหาความเป็นปลื้มในการอภิปรายในสภาคราวนี้ทำไมผมมานั่งพูดถึงบรรดาสสแต่ละท่านที่อภิปรายทำไมคือเดี๋ยวคนจะหามาด่าทอว่าเฮ้ยถ้าคุณเก่งจริงทำไมคุณไม่สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองนะฮะก็ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งจริงนะฮะสองคือผมว่างอยู่บ้านเพราะว่าไม่มีบริษัทให้เข้าไปทำงานนะฮะเพราะบริษัทซึ่งเคยเข้าไปทำงานเนี่ยแปลงร่างมาเป็นที่ทำการของพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่างอยู่บ้านเยอะมากพอว่างอยู่บ้านเยอะมากเนี่ยนะฮะพอเปิดมาดูทีวีก็ต้องดูอภิปรายไม่วางใจก็ไม่ได้อยากดูอะไรนักหนาหรอกแต่ว่าพอดูไปแล้วมันก็อยากคอมเมนต์เพราะฉะนั้นพิมพรพรพฤทธิพันธ์สสพลังประชารัฐเนื้อหาดีและที่คุณตั้งคำถามต่อนายกเรื่องการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีผมเห็นด้วย คือวันนี้เนี่ยคนที่ต้องตอบเนี่ยไม่ใช่นายกผมขออภัยนะฮะพนักท่านอธิบดีกรมสรรพากรผมไม่ต้องการล่วงเกินท่านแต่ว่านักข่าวไม่มีเบอร์ท่านปิ่นสายเหรอหรือท่านปิ่นสายปิดสายหนี